เดี๋ยวเราจะไปพัก ที่กระชังปลากันนะครับ Klong Lat Node สวยอ่ะ เรือเขาจะเข้ายังไง ตอนนี้น่าจะ นักเรียน อะไรนะ นักเรียน ใช่ อันนี้มีห้องใช่ มีเยอะไหมพี่
มี โดยแย่มันจะมีนกโนเยอะๆอะ
มีห้องน้ำเหมือนในเราหมดเลย
นี่นะครับที่พัก
สบายเดี๋ยวอากาศเย็นๆเราก็ไปติดแพดีกว่า
กี่โมงครับประมาณกี่โมง4 โมง
4 โมงกว่าได้
นี่นะครับห้อง
ครับ
ว่าถ้าไป ช่วงแดดอย่างนี้ไม่ไหวร้อน
ครับใช่
นี่นะครับที่พัก
นั่งกินเหล้ากัน
แล้วก็เดี๋ยว
เราสั่งให้พี่เขาหน่อย
ข้างหน้านี้นั่งสบายเลย
มีน้ำแข็งไหม น้ำแข็งให้หน่อยกระติกครับ
นี่นะนี่ด้านหลัง
มีกระติกมาด้วยนะวันนี้
นี่อีกหนึ่งห้อง นี่นะครับ เดี๋ยวอาหารจากกระชังปลานี้นะครับ So this is a place where I stay tonight. Fresh seafood. อาหารทะเลสดๆกันเลยนะครับนี่
บอกพวกนั้นเตรียมได้แล้วเนี่ยฝนจะตกแล้ว
เนี่ยอากาศเย็นๆอย่างนี้ก็
ออกไปได้แล้ว
เราออกได้
อันนี้คือมื้อเย็นนะครับ
เอาเลยเนี่ย
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ชูชีพก่อน
นี่ครับ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวโดนพวกนี้ถีบ
เดี๋ยวมันแตงโมอีกนะ
ใช่
เลือกไปเลยครับ
ระวังไป นี่นะครับเขาเหนือมนุษย์นะเขาวิ่งบนน้ำได้นะครับ
เอาใหม่พี่
I'm walking alone Streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
หอยมาแล้วแล้วนี่ครับหอย ที่ได้นะครับตัวใหญ่มากนี่ ต้องดูตรงรูมันเนี่ยอร่อยด้วยหอยนี่ นี่ครับหอยเปลือกบางนะครับ นี่หนึ่งตัวนี่ตัวนี้อุ้ยเห็นไหมเห็นตัวใหญ่เห็นไหม
ตัวใหญ่มาก เฮ้ยทำไมตัวใหญ่จังวะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่เฮ้ยใหญ่วะ หูใหญ่มาก เนื้อเต็มมากอ่ะ
นี่เนื้อมันเดี๋ยวให้ก็พอละ
ไม่น่านะไม่น่าจะตาย ตายไหมไม่น่าจะตาย
อ๋อมีเนื้อโอเคได้นี่มีเนื้อมีเนื้อ
มี
อุ้ยเปลือกมันนิ่มน่าจะตายเน่าแล้ว
ใช่ไม่ตายนั่นน่ะ
อ๋อเรามีตัวด้วย
เอาลองล้วงดูอะ
ไหนแล้วมันก็ลื่นๆใช่ไหม
เรื่องใช่
อ๋องั้นแสดงตัวเมื่อกี้ผมได้มาแล้วตัวหนึ่งผมก็นึกว่า
เอามันมีอยู่เรื่องไอ้เจอ
อุ้ยนี่ไงเนี่ย
มันลื่น
ตรงนี้ตรงนี้
มันลื่นผมได้มาตวงแล้วพี่มันตัวน้ำตาล
เห็นตัวอะไรไม่รู้
เออว่ะ
ลื่นๆ
นี่แหละ
โอ้ยตัวใหญ่มากเลย
แล้วพ่นน้ำอ๋อ อันเนี้ยเมื่อกี้ผมได้มาตวงแล้ว
ชื่ออะไรเนี่ยพี่
เนี่ยเขา
ตัวแบบนี้ไหม
ใช่
เรียกว่า
คุณไม่เอามาล่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ
กระจูทะเลหรือโลโนะหรือแตงกวาทะเล
มันพ่นน้ำได้ เมื่อกี้ผมได้มันกินได้ไหม
พี่มันไม่ผิดนะ
มันลื่นมาก
ไม่มีพิษใช่ไหม
ไม่มีพิษเขาเอาไปทานได้เลยเนี่ย
กินได้ไหม
อันนี้คือกระจูทะเลโอ้ยโทษนะ
อ้าว เมื่อกี้ผมได้ตัวนึงไม่รู้
อันเนี้ยเขาเพิ่งมาทำรายการนะกระจู
นี่แหละที่หากันเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวเหรอแต่เมื่อกี้ขาวเมื่อกี้ก็มีก็นี่
ทะเล พี่แล้วดูสังเกตดูยังไง
เนี่ย
ตัวแล้วก็ดี
ที่อย่างเนี้ยลอง
อ๋อ
ไปเลย
เมื่อกี้ก็ได้ตัวหนึ่งไม่รู้
น่ากลัวมาก
<laughs> ผมนึกว่าสีดำ
เจอไหม
เดี๋ยวก่อน
มันจะอยู่ข้างๆมันจะฝังไม่ลึกหรอก
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่
นี่เนี่ย
โอ้เฮ้ยโซ่
ตรงนี้ก็ใช่เนี่ย ตรงนี้ก็ใช่เนี่ย
เดี๋ยว หา ทำไม
นี่ตรงนี้
โอ้ยช่วงนี้รายการทีวีก็มาถ่ายเรื่องตัวนี้เยอะเลย
ชื่อโซ่
ช่วยโปรโมทไปเลย
แล้วเนาะ
นี่แหละมาถึงแล้ว
อันนี้ชื่ออะไรนะพี่อีกทีนึง
รอเนาะรอเนาะ
แล้วเนาะ
เราเนาะ
แล้วเนาะ
หรือกระจูทะเลแตงกวาทะเลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเนาะ อันนี้คือโอ้ยโทษ อันนี้คือละเนาะนะครับกระจูทะเลโอ้ยโทษ
เอาวางกองไว้ก่อนได้
พี่หายังไงอ่ะดูไงตรงอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยววิธีการหานะครับวิธีการหามันจะมี
ไอ้
น้ำ
พื้นน่ะพื้นเราดูที่พื้น
เฮ้ย โอ้เฮ้ยทำไมมันพี่แล้วมันหาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมมึงร้องกันแบบว่า
อยู่ทะเล
กระจูทะเล
นั่นเป็นทรายเก่าเลย
เอานะ
นะ
เนี่ย
อันนี้คือ
นี่ตัว
กระจูทะเล
เนี่ยตรงนี้ตัวโบโซ่
กระจูทะเล แล้วเนาะ
โบโซ่นี่ตัว
ระเนาะใช่ไหม พื้นเมืองภาษาพื้นเมืองคือระเนาะกระจูทะเล
รอเนาะ หรือว่าปลิงทะเลหรือว่าแตงกวาทะเล
แต่ปลิงทะเลมันจะดำนะ
ใช่นี่ตัวโอ้พ่นน้ำ
นี่ พี่ยศ
นี่
ตัวนี้ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย
แล้วเนี่ยตัวนี้นี่
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยพ่น ตัวนี้ตัวเบลเลอร์เลยใน
ตัวเนี้ย
พี่ยศเอานะเนี่ยนะ
ตอนนี้ นี่
พี่ยศถ่ายไกลๆนะ
จะอยู่ตื้นๆหรอก เราไม่ต้องขุดลงลึกอยู่
นี่ครับ พื้นเมืองไอคนชนพื้นเมืองนะครับกำลังหาตัวละเนาะปลิงทะเลกินกัน
โอ้โห
โอ้โหใช่ใช่ใช่เฮ้ยเหมือนว่ะ เหมือนมากเลยอ่ะ
เมียคุณ
ทำไมวะ เห็นไหม
ไม่มีครับ นี่ไงนี่ไง
มีต้องมี นี่
ใหญ่แค่ไหน โอเค ไปวันนี้ได้อาหารแล้ว ครับยามเย็นของ ระนอง
แมงกะพรุน
พี่ยศนั่งฝั่งนี้เลยเดี๋ยวบอลนั่ง
ไหน
นี่นั่ง
โซนนั่งแล้ว พี่ยศนั่งนี่ก็ได้
มึงต้องนั่งคู่กันด้วยเหรอ
ไม่ได้จริงผมมาอยากนั่งข้างพี่นั่นแหละ
คุณเอาบังอย่าบัง
ละลาย
ไม่เป็นไร
ผมไม่ต้องทิ้งไว้เยอะหลายวันใช่ป่ะขอให้มันคลายออก
สักคืนสองคืน
อ๋อโอเค
มัน
อันนี้ชักอะไรกันไม่รู้
ชุดนี้ได้กินทั้งสองปูเลยนะ
ปกติปูมันจะมีเป็นบางชุดหรือยังไง
ไม่บางชุดผมจะเน้นเป็นปูม้า
คือ จัดทุกชุดนั่นแหละ
ปูดำ
ปูนี่หอยจะไม่ขาด
แต่เนี่ยปูดำ
เนื้ออันนี้ปูไข่หรือปูเนื้อหรือปูอะไร
ปูดำ
ปูดำ
เป็นปูดำไข่แต่ว่ามันเป็นช่วงนี้มันน่าจะไม่ไข่เต็ม มันไข่ไม่ค่อยดี
แมงกะพรุน
อุ้ยมีไข่นั่นไง
เนี่ย ไข่มันมีแต่ว่ามันยังไม่แน่นเลย
แก่ก็อย่างนี้แหละ
เนี่ย
คลอดเลยพี่คลอด
ดูแต่ละคนอร่อย
เดี๋ยวจะทำให้ดูวิธีการปูนี่พวกแกยังไม่ได้ดู เดี๋ยว expert
แก่ไงพี่หญิงแก่ผมเลย
นี่ครับการแกะปูเดี๋ยวเทคนิคแป๊บนึงนะครับเราฉีกนี่มันก่อนนะครับ เห็นไหมปูมันโอ้โหมันปูเยอะมากเลย
ปูมันหรือมันปู
มันปู
มันหรืออะไรเนี่ย
มันนั่นแหละมัน
นี่เหรอ
ใช่นั่นแหละต้องกินอย่างนั้นเลยมัน
เงามีไข่
อย่ากินเยอะนะ
เอาทิ้งตลอดเลย
แต่ว่า
มันไข่มันเยอะ
ไอ้ตัวนี้มันทำไม่ได้แล้วเพราะมันหลุดไปครึ่งจริงๆมันต้องอยู่ฝั่งนี้
มันจะเวียนหัวกินแล้ว
เอามาไม่เป็นไร
เนี่ยแล้วเขาก็หยิบตรงนี้ไงแล้วหยิบตรงนี้ให้เลยเนี่ยตัวนี้ก็เป็นไข่
ไม่ควรกินกับไวน์ทำไมดูโสโครกจังอ่ะมันทำมันดู
มันล้วนๆไม่หรอก
นั่น
สกปรก
ก็ดูสะอาด
แหละอร่อย
เดี๋ยวจะมีมือเจหรือเปล่า
มาก อร่อยที่สุดอ่ะ
มันจะเวียนหัว
เยี่ยมเพิ่งขี้มาแป๊บเดียว
อ๋อ
อันนี้อะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้คือแมงกะพรุนสดมากเลยเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ
เนี่ยนะครับเพราะว่า ตรงนี้แกจะต้องตัดตรงนี้นะ
ดูนะความกรอบ
อืม
เนี่ยเนื้อมันจะอยู่นี้
จิ้มไปน้ำจิ้มนะครับแล้วก็
อ๋อพี่
นิดนึงเอาไปกินไหม
รีวิวเหมือนกับดาราที่เข้ามาเลยใช่ไหมรีวิวเลย
อร่อยมากคุณผู้ชม ต้องยกให้เขาจานนี้
อืมอืมอ๋อ
อร่อยมากจริงๆเอาไปหนึ่งนิ้วโป้ง
บอกสถานที่ด้วยเดี๋ยวเข้ามาไม่ถูก
และเอาไปอีกหนึ่งนิ้วโป้ง ก็เป็นสองนิ้วโป้ง
อันนี้ที่ไหนครับ
Klong Lat Node farm stay ระนองครับ
ไอ้ครับอันนี้ก็เมนูเด็ดของ Klong Lat Node ฟาร์มสเตย์นะครับอันนี้เป็นใบโกงกางชุบแป้งทอดนะครับแซ่บแน่นอนนะครับอันนี้ก็มีกระจูทะเลด้วยนะครับ
ฮะ มี ขอข้าวขอ
ชื่ออะไรกระจูทะเลชาว
แล้วก็
สาหร่ายผม
บ้านเขาเรียกอะไร
สาหร่ายผมงาม
แล้วก็สาหร่ายนะครับ
กระจูทะเลเขาเรียกอะไรที่เนี่ย
เขาเรียกอะไรนะตอนที่เราไปขุด
รอเนาะรอ
ละเนาะนะครับหรือกระจูทะเลนะครับมันก็จะมาเป็น
ตัวรอเนาะ
เดี๋ยวต้นคลิปอ่ะเดี๋ยวจะเห็นนะครับ
คล้ายๆจะเห็นเป็นกระจก
อันส่วนอันนี้แซ่บมากอันนี้ก็แมงกะพรุนก็อร่อยโอ้ยอร่อยทุกเมนูนะครับมาที่นะครับ Klong Lat Node ฟาร์มสเตย์นะครับ
อาหารสด
สดมากเลยนะครับ
สดสะอาด
อร่อยมากแซ่บแซ่บ
อร่อย
อร่อย
คุ้มแน่นอน
ปลายังดิ้นอยู่เลยเนี่ย
ปลายังไม่ตายเลย